บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ มาอ่านกุรอานแปลไทยกันนะคะ ซูเราะห์ที่ 2 อัล-บะกอเราะฮฺ คลิปที่ 94 ซูเราะห์ที่ 2 อัล-บะกอเราะฮฺ สถานที่ประทานซูเราะห์ เมืองมะดีนะห์ มีทั้งหมดจำนวน 286 อายะห์ คลิปนี้เป็นอายะห์ที่ 98 อายะห์ที่ 98
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
คำแปล วงเล็บเปิด ถ้าหากความเป็นศัตรูของพวกเขาต่อญิบรีลมีสาเหตุมาจากสิ่งนี้ ก็ขอให้พวกเขาเข้าใจว่า วงเล็บปิด ผู้ใดเป็นศัตรูต่ออัลลอฮ์ มลาอิกะฮ์ และรอซูลของพระองค์ ญิบรีล และมิกาอีล ดังนั้น อัลลอฮ์ทรงเป็นศัตรูต่อบรรดาผู้ปฏิเสธ จบอายะห์ที่ 98 ท่านทั้งหลายจงเผยแผ่จากฉันแม้เพียงหนึ่งโองการ นบีมูฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แบ่งปันความรู้ที่ได้จากการอ่าน โดยการคัดลอกจากหนังสือ ตัฟฮีมุลกุรอาน ความหมายคัมภีร์อัลกุรอาน อรรถาธิบายโดย เมาลานาไซยิดอบุลอาลา เมาดูดี แปลโดยบรรจง บินกาซัน ศูนย์หนังสืออิสลามกรุงเทพ เล่มที่ 1 หน้าที่ 92 ขออัลลอฮ์ประทานพรแด่ผู้จัดทำหนังสือ อัลฮัมดุลิลละห์ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ